โอ้กุหลาบแดง เป็นสื่อแห่งความรักเรา กลิ่นสียวนเย้า เล้าใจให้รักลันจวน น้ำกุหลาบขม เหลือใจขมใจเย้ายวน ถูกขมน้ำร้องครางครวญหัวใจสลาย ไม่มีอะไรทำลองเพลงให้ฟังก็ได้ ค่ะ พาข้าวสวนลาวและมันเผื่อนเด้อ นี่ พาชมสวนพาชมสวน ไม่รู้ไปไหนอะมา อยู่มันแถวแถวบ้านนี่แหละ ไง ไอ้กวกนี่ประเทศนี้ก็เรียกไอ้กวก แตงกวาบ้านเราแหละ ประเทศเดนมาร์กก็เรียกไอ้กวก อากวกอากวก เต็มเลย มะเขือเทศก็ติดเต็มต้น แต่ยังไม่แดงทีรอก่อน ทีแรกนึกว่าไม่ออกลูกซะแล้ว <laughs> อันนี้ชมบรรยากาศข้างนอกนะคะเพื่อนๆ ชมแต่ข้างในมาไล่วันแล้วนี่ชมข้างนอกมั้ง ร่างงามเห็นไหม งามงาม ค่ะ ชมบรรยากาศข้างนอก อากาศดีค่ะวันนี้ อากาศดี ชมดอกไม้ดอกไม้ไปก่อน ไม่รู้ไปไหนนี่ เพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เนี่ย บรรยากาศในสวนบ้านป่า ค่ะ ชมดอกไม้ในสวนลาวค่ะเพื่อนๆอย่าว่ากันนะช่วงนี้มีแต่ดอกไม้ให้ชมค่ะไปหาเฮ็ดกะไม่มี หาไม่ได้ เลยแล่ดอกไม้กันไปก่อนค่ะเพื่อนๆค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ มาชมดอกไม้สิสวยๆนี่ ลืมชื่อแล้วแล้วนี่ ลงทุกปีแต่ลืมชื่อทุกปี ดอกอันเนี้ย เขาอีมี เขาเรียกปุยว่าเขาเรียกอะไรปลาก็จำไม่ได้แล้ว มันทำให้ดอกไม้เปลี่ยนสีได้ เนี่ยสมมติเขาสีชมพูแบบเนี้ย ถึงถ้าเราเอาสีม่วงมาใส่มันใช้เป็นเหมือนปุยแบบนั้นนะ เขาก็จะเป็นสีม่วง ใส่สีฟ้าเขาก็จะเป็นสีฟ้า แต่อันนี้มันคง original นะ original original <laughs> มันแดงกับชมพูอยู่ตอนนี้ แต่ตอนปลาซื้อมาปลาว่ามันมีสีม่วงกัน เอ้พวกเรามาแล่ตาเขามีกล้วยด่างนี่ ปลาก็มีเหมือนกัน ใบด่างเห็นไหมแล้ว ราคากี่ล้านไม่รู้นี่ <laughs> ปลาว่ามันเกิดจากการ เปลี่ยนแปลงของอากาศมากกว่าใช่ไหมมันเลยทำให้พวก ใบไม้อะไรพวกนี้มันกลายเป็นด่างๆกันไปไหม อืมกำลังตุ่มๆ สีแดงก็สวยสดใส ไอ้เดี๋ยวตามบุญลุงว่าก่อนว่าชื่ออะไรดอกอะไรเลยเรา เขาก็บอกอยู่เรื่อยแหละแต่จำชื่อไม่ได้สักที อันนี้ก็เพิ่งเหลือมีอีออก เหลือมีออกมา ดอกอ่อนๆมันนั่นแหละ ถึงพอซี่ พอแก่อิดซี่เขาก็เข้มเห็นไหม สวยนี่ เนี่ยอันเนี้ยปลาหว่ามันตอนหญ้านะ แต่เห็นดอกมันสวยดีปลาก็ไม่ทอดออกเอาไว้ปะเนี้ย สวยงามมันมาเป็นช่อๆเลย แกแหลกันมันตอนนิดเดียวนี่พอ ไว้หลายๆปีมันก็สูงขึ้นสูงขึ้น สวยไหมเพื่อนๆ ความจริงมันเป็นดอกหญ้ามีดอกหญ้าหลายชนิดที่ประเทศเนี่ยนะ ที่มันสวยๆกัน ดอกมันดอกฟันทิ้งโตไปนั่นนะที่แรกป้าก็นึกว่าดอกไม้ที่ไหนได้ก็บอกดอกหญ้า เนี่ยเนี่ยมีลาวไหม ใบด่าง ให้ราคากันทักนิดแต่เพื่อนๆเท่าไรดี ค่ะ เนี่ย สวยงามสวยงามร้อยลาว นี่มาค่ะ ถึงว่าก่อนเขาอีออกดอกกันมันต้องใส่สีใช่ไหม ถึงลืมทุกปีเลยเดี๋ยวปีหน้าปีหน้าพยายามไม่ลืม ถ้าไม่กลับบ้านนะ ถ้าไม่กลับเมืองไทยนะ ใส่ไม้เลยเปลี่ยนสีค่ะ สวยเหลา แอปเปิ้ลก็ออกแล้วค่ะนี่ ปีนี้ปลาหวาไม่ค่อยดอก ธรรมดานี่ดอกที่ชิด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 กันเลยเต็มเต็มต้นเลย ปีนี้รู้สึกไม่ดอกเท่าไหร่ แต่ก็ยังพอมีให้กิน ตอนนี้ข้าวปีสิบเอ็ดแล้วสิบเอ็ดปีแล้วสิบเอ็ดขวบแล้ว ค่ะ เจอหลักเลตรงนี้แล้ว ลุงแกหัวมาฟังไว้ตัวแหละ ปลูกไว้รอบบ้านนี่ ตัวยุ่งมาแล้วตัวยุ่ง เดินโห้ยมาเลย เดินโห้ยมาเลยนี่เล่ากัน อากาศร้อน อากาศมันร้อนแล้วล่ะ เขาเรียกดอกอะไรนะไดเลนเยียไหม ออกเสียงไม่ค่อยถูก เดี๋ยวไปถามคุณลุงว่ามันชื่อดอกอะไร
มาแล้ว
ตัวยุงตัวยุง มันนี่ครอบอยู่เลยนี่มันเดินผ่านมันกระมิบทิ้งน่ารำคาญ สวยไหมคะเพื่อนๆ Hvad hedder det den der blomsterkat? Dahlia eller hvad?
ใจเรียนเออ
Hva?
Hvad for en?
Den der, den der på siden af,
Den der?
på siden af husetเนี่ย ja.
Ja, hvad fanden er nu, det hedder?
ไดเลนเยียไหม
Nej, det er den der, den der, vi har høj oppe. Hvad fanden er det hedder?
คุณลุงก็จำไม่ได้ชื่ออะไร
Hortensia.
วะ
Hortensia.
หูเทนเซีย พออิงอ่ะ
Malula.
ไอ้ชัวพออิงอ่ะไดเลนเยีย
Nej, det er den anden.
ดอกหญ้ากำลังขึ้นสวยเลยนี่ นี่ใครว่าดอกหญ้าไม่สวย